Cardano นะครับ ตอนนี้มันจะเป็นโปรเจกต์นะครับที่จะมาแรงในปี 2021 หรือ 2022 ได้หรือไม่นะครับ ฉะนั้นวันนี้เราต้องไปติดตามข้อมูลว่าสยามบล็อกเชนนำเสนออะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก Cardano ตอนนี้นะครับ ราคาร่วงมาที่ 1.22 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งลดไปประมาณ 2.2% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และลดถึง 10% ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตาม Cardano ตอนนี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในระบบนิเวศที่ใช้งานมากที่สุดในอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซี ที่ทำให้โปรเจกต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GitHub เนี่ยที่นักพัฒนาเนี่ยมีการเร่งและเดินเครื่องนะครับ ที่จะทำให้ Smart Contract เนี่ยสามารถที่จะใช้งานไปพร้อมกันได้ แต่ปัญหาคือว่า Smart Contract อย่างเดียวมันไม่พอนะครับ มันต้องมี Hydra ด้วยนะครับ ดังนั้นตลาดนะครับ โดยเฉพาะ Input Output Global นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทแม่นะครับ เป็นบริษัทหลัก รายงานว่า Cardano ตอนนี้มีการเปิดใช้งานนะครับ การจัดเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยประมาณ 67 แห่งนะครับ ที่ถูกปล่อยออกมา 106 แห่ง ด้วยข้อมูลผูกมัดของ GitHub กว่า 38,000 รายการ และอีกมากมายของทีมให้เขียนเครดิตทางชุมชนดังนี้นะครับ ฉะนั้น หลายอย่างนะครับที่ Cardano พยายามเร่งตอนนี้คือ DApp นะครับ DApp เนี่ยกำลังจะเร่งแล้วนะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ Smart Contract อีกนะครับ เนื่องจาก Alonzo Hard Fork นะครับงั้น ข้อมูลตรงนี้นะครับจากที่สยามบล็อกเชนให้เนี่ยมัน มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ผมต้องตอบเลยนะว่าไม่มีนะครับ มีแต่ DApp ตัวเดียวที่จะเป็นตัวพลิกโฉมหน้าของ Cardano นะครับ DApp เนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าเดือน มกราเนี้ยนะครับ หรือว่าในไตรมาสที่1เนี่ย Cardano จะเสร็จ นะครับ คือจะมีโปรเจกต์ที่เสร็จ อย่างแน่นอน นะ ผมต้องบอกงี้ว่ามีโปรเจกต์ที่เสร็จแน่นอน แต่ผมเป็นห่วงว่า DApp ที่เปิดมานะครับ ถ้าเกิดไม่มี Hydra เนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะใช้งานได้อย่างเสถียร ฉะนั้น ถ้าชาวอินซันนะครับ ออกมาบอกและ confirm กับ คนที่เป็นสาวกของ Cardano หรือ ADA ว่า Hydra จะมาเมื่อไหร่ อันนั้นแหละคือคำตอบนะครับว่า Cardano ในปี 2022 มาแน่ ผมบอกเลยนะครับ Hydra อย่างเดียว อย่างอื่นไม่เกี่ยง ผมต้องพูดอย่างนี้นะ ว่าอย่างอื่นไม่เกี่ยง เป็นเพราะว่า มันไม่มีประโยชน์อะไร นะครับ มันไม่มีประโยชน์อะไร มันเป็น มันเป็นกลไกนะครับของการตลาดนะครับสิ่งที่ชาวเฮซันได้ออกมาพูดเอาไว้นะครับก็ทำให้เรารู้แหละว่า Cardano เนี่ยมาแน่ๆแต่ไม่รู้มาเมื่อไหร่ ผมอยากดูโปรเจกต์มากกว่าส่วนตัวผมนะ ผมอยากดูโปรเจกต์ของ Cardano มากกว่า นะครับและตัวที่ช่วย support โปรเจกต์อย่าง Hydra ถ้าพูดมาลอยๆอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเชื่อนะครับว่า Cardano เนี่ยจะมาได้ไกลแน่นอนนะครับในปี 2022 เนี่ย ไม่เชื่อเลยว่า Cardano มาได้ไกลนะครับมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ เป็นข้อผิดพลาด เอาละผมบอกประมาณนี้นะครับแล้วก็อยากให้ท่าน ผู้ชมทุกคนนะครับก็ติดตามด้วยกันละ ข่าวของชาววินสันนะครับแกก็ปีนี้ท่าทางจะกระอักกระอ่วนเหมือนกันนะผมพูดประมาณนี้นะครับเพราะว่าโปรเจกต์เนี่ยมันยัง ดูเหมือนจะเร่งนะครับแล้วก็ละละรวมๆนะครับเหมือนกับเร่งมาทำให้มันเหมือนกับลื่นไปตามโรดแมพนะครับแต่ว่าพอประสิทธิภาพออกมาใช้จริงเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเลยว่ามันจะไปได้ไกลหรือเปล่าแต่เอาละนะ Cardano ตอนนี้นะครับเราก็หวังนะว่า ADA เนี่ยจะ go to the moon ไว้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทาง นะครับก็คือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มนะครับแล้วก็มี อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม ADA อยากเข้ามาทักมาที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า ADA เนี่ยจะ go to the moon นะแต่ก่อนอื่นนะครับเราโฆษณาเหรียญ Starnet นะครับเป็นเหรียญต้นน้ำไม่ได้เชิญชวนให้ลงทุนนะครับลองเข้าไปในเพจดูแล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับลองเข้าไปกลุ่มศึกษากันก่อน Starnet มีจุดเด่นนะครับคือ Business Model นะครับเป็น e-commerce อยู่ข้างหลังฉะนั้น e-commerce เนี่ยจะช่วยท่านนะครับในการ ทำให้เหรียญเนี่ยมันมี value นะครับเนื่องจากว่ามันมี อุปทานประมาณ10 ละ ประมาณ10ล้านล้านเหรียญครับประมาณนี้ นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้ นะครับ10ล้านล้านเหรียญนะครับมีการเผา 3% นะครับเป้าหมายจริงๆก็คือมันเป็น stable coin นั่นแหละนะครับก็เตรียมตัวว่าจะเอามาปรับใช้ แล้วก็มีการประยุกต์เข้ากับแพลตฟอร์มยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของ ADA เลยนะครับเป็นจุดเด่นของ Starnet เลยนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า Cardano หรือ ADA จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ